ผู้ชมครับวันนี้นะครับทีมงานภูตะวัน นะครับก็ได้มาเยี่ยมเยียนสวนอิ่มบุญที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี นะครับซึ่งแปลงนี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์กาภูตะวัน นะครับและวันนี้สวนอิ่มบุญก็ได้เปิดสวน นะครับชิมช็อปนะครับเลือกซื้อเลือกหาทุเรียนสดๆจากต้น นะครับสามารถทานได้เลยนะครับทุเรียนเป็นทุเรียนอินทรีย์ล้วนๆไม่มีสารพิษสารเคมี นะครับเพราะใช้ผลิตภัณฑ์กาภูตะวันเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้อง นะครับเข้ามาที่สวนอิ่มบุญได้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube GPS พิมพ์คำว่าสวนอิ่มบุญอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี นะครับก็เข้ามาเที่ยวได้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ นะครับมีอาหารมีขนมมีเครื่องดื่มไว้บริการท่านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยสวนอิ่มบุญนะครับแล้วก็ฝากปุ๋ยอินทรีย์กราภูตะวันด้วยนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไร้สารพิษไร้สารเคมี นะครับทำให้พี่น้องที่รับประทานเข้าไปนะครับชื่นใจนะครับรสชาติหอมหวานมันอร่อยนะครับและที่นี่ขายถูกนะครับเพียงกิโลละ200 บาท นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับเห็นกดไลค์กดแชร์ใน YouTube นะครับรายการต่างๆให้ด้วยจะขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ